สวัสดีค่ะ น้องใบตองนะคะ พบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะน้องใบตองก็จะมารีวิว นี่เลยค่ะ จะเป็นขนมออกใหม่ใน7-Eleven นั่นเองนะคะ น้องใบตองนะคะก็จะมารีวิว เวเฟอร์ฮัลโหลคิตตี้นั่นเองนะคะ ก็ข้างหลังนะคะก็จะเป็นที่แปะเล็บนะคะมี 12 แบบให้เลือกนะคะ คือน้องใบตองชอบมากเลยนะคะ แบบแปะเล็บนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาแกะกันนะคะ ว่าน้องใบตองจะได้ลายอะไร มา เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ ก็ที่แกะก็ข้างบน จุ๊บ โอ้ ข้างใน ก็อันนี้นะคะน้องใบตองก็เจอขนมก่อนเลยนะคะ แล้วก็ ก็ เห็นไหม เดี๋ยวเอาให้ดู นี่มันจะเป็นนี่นะคะสติกเกอร์แกะ เป็นแปะเล็บนะคะทุกคน ไหนที่แกะ นี่ เจอแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันด้านไหนนะ นี่นะคะก็จะเป็นสติกเกอร์ของมันมาแกะดูกัน แล้วก็จะมี หัวใจอะไรด้วยนะคะนี่ แกะออกมาแล้ว ดู นี่มัน นี่เห็นไหม มันเป็นแบบนี้เลย จะมีอันเล็กด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีนี่มันเป็นลายคิตตี้นะคะ แล้วก็ มีอันเล็ก ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองแปะกันนะคะ แล้วก็
ตะไบ
อันนี้ก็จะเป็นตะไบเล็บนะคะ นี่ จะเป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วก็
มีทั้งหมด6แบบนะ
ใช่ นี่นะคะตะไบทั้งหมด6แบบนะคะ แบบที่น้องใบตองได้มานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ นะก็ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองแปะเล็บกันเลยนะคะ ก็
ลายแรกเอาเป็นลายอะไรดีคิตตี้เลยเนาะ
คิตตี้ดีกว่าค่ะ
คิตตี้กับห่วงยาง
คิตตี้ห่วงยางแสดงว่าต้องไปเล่นน้ำแน่เลยทุกคน
เอานิ้วไหน
เอานิ้วก้อยกันดีกว่าค่ะ
นิ้วก้อยใหญ่เกิน
<laughs>
เอาหันนิ้วโป้งมาดิ นี่นะคะทุกคน เราหลังจากที่ติด คิตตี้ลงไปนะคะเขาก็มีตัวตกแต่งแบบกระตุกกระติกให้เดี๋ยวแกะก่อนนะ
เล็กๆ
ใช่ แล้วก็ประดับได้เป็นเหมือนแบบเพชรอะไรเงี้ยเนี่ยอารมณ์ประมาณนี้นะคะ
ใช่
และอันนี้คือตะไบเล็บใช่ไหมแล้วก็ ตะไบตะไบตะไบมันใช้ได้จริงนะตะไบเล็บเนี่ย เมื่อกี้ลองแล้วคือใช้ได้จริงๆก็คือตะไบได้จริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะติดให้ใบตองต่อไปเลย เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนจากคิตตี้บ้าง
เปลี่ยนบ้าง มันมีเค้กด้วย
เเอาไม่เอา
โอเค
โอเค ติดนิ้วชี้
ตริป
เห็นไหมสวยไหม
นี่นะคะก็เล็บนะคะก็ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็เดี๋ยวมาชิมขนมกันเลยนะคะ นี่นะคะก็คือขนมของเรานะคะมาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ ก็จะเป็นเวเฟอร์แท่งๆแบบนี้นะคะ มา ชิมกันเลยนะคะ ก็ แบบจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะเป็นเวเฟอร์สตรอเบอรี่นะคะก็ อร่อยมากๆเลยนะคะ ตรงนิ้วให้นะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ ก็ขนมนะคะก็อร่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็ ยังมีสติกเกอร์ให้ติดเล็บสวยๆด้วยนะคะแล้วก็หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ด้วยนะคะ หาซื้อง่ายมากเลยใช่ไหมทุกคนก็วันนี้นะคะน้องใบตองก็จะมารีวิวอย่างหนึ่งนะคะก็จะเป็นขนมเวเฟอร์เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมารีวิวเวเฟอร์อีกตัวหนึ่งกันนะคะก็จะเป็นคิตตี้เหมือนกันเลยนะคะเป็นเวเฟอร์เหมือนกันด้วยนะคะ แล้วก็ ข้างหลังนะคะก็จะมีสติกเกอร์ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาดูสติกเกอร์กันก่อนเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวมาก่อนเลย เดี๋ยวมาจากด้านหลังก่อนเลยนะคะ นี่นะคะแล้วก็เราก็จะใช้ นี่นะคะกรรไกรตัดเลย ตัดให้ขาดเลยจับจับจับนี่นะคะ นี่นะคะแล้วก็ แกะเลย ข้างในข้างในข้างในชิวิง ว้าวก็ จะมีคิตตี้ด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นเหมือนแบบขวดน้ำหอมนะคะแล้วก็ อันนี้เหมือนเขียนว่า ฮัลโหลคิตตี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนี่ แกะตัวใหญ่นะคะ แปะ แปะนี่ นี่ สติกเกอร์นะคะก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะจะเป็น คิตตี้นะคะ ก็คือขนมนะคะก็จะเป็นขนมเวเฟอร์นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิมขนมกัน นี่ มาแกะ นะคะ ชุบ ชุบ นี่จะเป็นแท่งยาวๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ก็คืออร่อยมากเลยนะคะก็ จะเป็น เวเฟอร์สตรอเบอรี่นะคะ อร่อย จะเหมือนอันแรกที่รีวิวไปนะคะแต่ว่าอันแรกนะคะมันจะเป็นแท่งสั้นๆนะคะ แต่อันนี้เนี่ยมันจะเป็นแท่งยาวแบบนี้เลยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven เหมือนกันนะคะก็ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราสองคนพี่น้องด้วยนะคะบ๊ายบาย